สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะ กับช่องรถเก๋งมือสอง by มะยุสคานะครับ วันนี้นะก็จะพามาดูรวมสต็อกรถเก๋งนะฮะผ่อนเบาๆรถ ศูนย์บาทนะฮะออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับกับ นะครับร้านอุชคานะครับซอยรามอินทราเก้าสิบนะครับเป็น บริษัทที่มีรถมือสองนะครับมากกว่าสามร้อยคันเลยทีเดียวนะครับมีทุก segment เลยไม่ว่าจะเป็น eco car นะครับ city car นะครับแล้วก็รถระดับผู้บริหารนะครับมีทุก segment เลยก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับนะรถของเรามีเยอะมากนะครับแล้วก็เรามีในส่วนตัวสถาบันการเงินที่ประมาณสิบสามสถาบันการเงินเลยนะครับลูกค้าที่สนใจกำลังอยากจะออกรถมือสองนะครับก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับนี่นะฮะรถมีเยอะมากนะมีเยอะมากเลยนะครับประมาณสามร้อยกว่าคันนะครับอ่าวันนี้ก็จะพามาชมในส่วนของสต็อกรถเก๋งนะครับนะก็มีเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นตัวด้านหน้านี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัว บี อาร์ วี นะครับหรือว่า Honda Accord Honda Civic เอฟ ซี นะครับหรือว่า Suzuki Swift นะครับแล้วก็ Mazda สามก็มีนะครับ Nissan March ก็มีเยอะเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับรถเก๋งก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับบอกได้เลยว่าลูกค้าเครดิตดีนะครับสามารถออกรถศูนย์บาทได้เลยนะครับแล้วก็ มีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะครับนะฮะก็ ขอฝากด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ก็จะพามาชมแบบสต็อกแบบคร่าวๆนะฮะคร่าวๆรถมีเยอะมากเดี๋ยวเอาไว้แบบเดี๋ยวทำรีวิวให้ชมนะครับทีละคัน นะครับผม นี่เลยนะในส่วนตัว บี โอ Hatchback ก็มีนะครับ บี โอ Hatchback ก็มีนะครับหรือว่า Honda นะครับ Honda Jazz จี อี นะครับก็มีนะครับนี่เลยหรือว่าเป็น City โอ้โหอันนี้หล่อมากนะครับ อ่านี่เลยนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าเดินทางเข้ามาดูรถนะครับมาเลือกมาลองขับได้เลยตั้งอยู่ที่ ซอยรามอินทราเก้าสิบนะครับเปิดบริการทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะครับอ่าไม่มีวันหยุดเลยสามารถเข้ามาดูมาชมมาทดลองขับกันได้เลยนะครับก็ยังไงก็ขอฝากด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ก็พาชมบรรยากาศนะครับที่ร้านนะครับซอยรามอินทราเก้าสิบนะครับว่ามีรถรุ่นไหนที่ลูกค้าแบบน่าสนใจบ้างนะครับก็ นะก็สุดท้ายนี้ก็ขอฝากนะครับกด แชร์นะครับกดไลค์นะครับฝากช่องนะครับใหม่ช่องของผมด้วยนะครับช่อง รถเก๋งมือสอง by มายุสคานะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมมายุสคาก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ